ภาพหลักๆของตลาดทองคำเนี่ยรับรู้ไปเรื่องของสงครามจบคือระหว่างอิสราเอลอิหร่าน นะครับ สงครามจบ โดยองค์รวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ย มีแนวรับสำคัญที่ 3,300 เหรียญซึ่งมีการทดสอบตรงนี้หลายครั้งหลายคราแล้วก็เด้งขึ้นมาณขณะนี้ก็เด้งขึ้นไปใกล้จะทดสอบบริเวณแนวต้านระยะสั้นที่ 3350 กรอบตรงนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นอย่างนี้มาประมาณสัก 2 อาทิตย์ได้แล้ว มีบางช่วงที่หลุดลงไปข้างล่างแต่หลุดเดี๋ยวเดียวก็กลับขึ้นมาได้ หรือโดยภาพหลักๆก็เรียกว่าทองคำยังสะสมพลังอยู่ที่บริเวณ 3,300 เหรียญถึง 3,350 ซึ่งตรงนี้ทรงไม่เสีย
Follow the money.
สวัสดีครับคุณกีตาร์สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะคุณหมอคะตอนนี้ทองไต่ขึ้นมาอีกรอบพร้อมๆกับสงครามการค้าเฟสใหม่ที่กำลังปะทุขึ้นมานะคะคุณหมอมองสงครามการค้าในเฟสไล่เก็บภาษีโลกของคุณทรัมป์รอบนี้ตึงเครียดขนาดไหนแล้วก็จะมีผลกับทั้งดอลลาร์แล้วก็ทองคำยังไงคะ
โดยองค์รวมเนี่ยผมอยากจะพิจารณาว่ามันเป็นเฟสแรกของสงครามการค้าที่ โดยภาพรวมเนี่ยเหมือนกับจะจบในทิศทางที่อเมริกาต้องการนะครับเพราะว่าเป็นคนคอนดักมาตั้งแต่ต้นความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงตั้งแต่เมษาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ดูเหมือนจะเข้าสู่บทสรุป แล้วก็โดยส่วนใหญ่เนี่ยตลาดทองก็เหมือนกับรับรู้แล้วว่า สงครามการค้าน่าจะเบาบางลงหรือว่ามีบทสรุปไปแล้ว นะครับแต่ก็ย้ำว่าบทสรุปตรงนี้มันเป็นบทสรุปที่ทางอเมริกาเป็นผู้กระทำฝ่ายเดียว นะครับมีหลายฝ่ายก็พยายามเจรจาก็ได้บ้างไม่ได้บ้างส่วนใหญ่ก็ยังถูก กดดันมากจนสภาวะ การต่อรองเนี่ยก็เรียกว่า อเมริกาได้เปรียบมากนะครับ แต่จะบอกว่าภาพหลักๆของตลาดทองคำเนี่ยรับรู้ไปเรื่องของสงครามจบคือระหว่างอิสราเอลอิหร่าน นะครับ สงครามจบแต่ว่าสงครามจริงๆยังมีการสู้รบกันอยู่บ้างแต่ประปรายที่ฮามาส อันที่สองก็คือเรื่องของสงครามการค้าซึ่ง ก็ในเฟสที่1เอาเป็นว่าตอนนี้ น่าจะไปเข้าทางสหรัฐหมดแล้ว อย่างไรก็ตามเรายังวิเคราะห์ว่าในเฟสถัดไปที่จะต้องวิเคราะห์ต่อว่าสงครามการค้าเมื่อลงมาแบบนี้แล้วเนี่ย ผลกระทบในระยะกลางกับระยะยาวเนี่ยมันยังไม่เห็นยังไม่เกิด คือได้แต่วิเคราะห์ว่าน่าจะมีผลกระทบค่อนข้างมาก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลกระทบกับประชาชนสหรัฐอเมริกาเอง เพราะสินค้าทั่วไปจะต้องแพงขึ้น แน่นอนผลกระทบไปกลับทั้งประเทศคู่ค้าเนี่ย ก็ จะต้องมีอยู่ด้วยแล้วก็หลายๆคู่ค้าก็จะพยายามหาตลาดใหม่ๆเข้าไป อย่างไรก็ตามโดยองค์รวมตอนนี้เนี่ยวิเคราะห์ว่า ภาพหลักๆนะฮะตลาดมองว่าเกมนี้เนี่ยทรัมป์ได้เปรียบ สิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือตลาดหุ้นตอบรับได้ดีโดยเฉพาะกับ ข่าว Big Beautiful Bill ควบคู่กันไปด้วยนะครับตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกานะครับไม่ใช่ไทยก็ทำ all time high เกือบทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็น ดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็นำจากหุ้น7นางฟ้าเป็นหลักนะครับ ดังนั้นในเชิงของทองคำก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาประมาณ1เดือนเนี่ย เดี๋ยวเราดูกราฟกันนิดหนึ่งเรามีเตรียมสไลด์ให้เห็นว่า 1. สงครามการค้าในเฟสที่2เฟสที่3เนี่ย เรายังเชื่อว่ายัง มีผลกระทบและผลกระทบโดยส่วนใหญ่นั้นจะมาจากผลบวก ให้ทองคำปรับตัวสูงขึ้น แน่นอนภาวะเงินเฟ้อน่าจะตามเข้ามาในระยะอันใกล้ของสหรัฐอเมริกานะครับ แล้วภาวะเงินเฟ้อขึ้นเนี่ยเฟดก็จะลดดอกเบี้ยได้ค่อนข้างยากนะครับแต่อย่างไรก็ตามจากภาวะที่ทรัมป์กดดัน เฟด เยอะมากนะครับก็มีประธานเฟดบางสาขาเนี่ย บางรัฐเนี่ยก็พยายามเอาใจทรัมป์ว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีการลดในปลายปี ซึ่งหมายความว่าโดยเครื่องมือเฟดวอทเนี่ยในการประชุมครั้งหน้าเนี่ยยังคิดว่าไม่ได้ลด ครั้งหน้าก็รู้สึกจะประมาณเดือนกรกฎาคม ปลายเดือนนี้หรือต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับก็ยังไม่ลดคงจะไปลดราวๆเดือน9ถ้าจะลดได้แต่ว่าหลายๆฝ่ายก็มองว่าถึงเดือน9ตรงนั้นเนี่ยโอกาสที่ เงินเฟ้อเนี่ยน่าจะมาชัดเจนมากๆแล้วเนี่ยก็ น่าจะมีความเป็นไปได้ที่จะกระทบการตัดสินใจของเฟด ดังนั้นโดยองค์รวมเนี่ยก็เอาเป็นว่าในระยะอันใกล้เนี่ยปัจจัยตรงนี้เนี่ยยังไม่มานะครับ แล้วก็ในที่สุดเนี่ยระยะยาวๆเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาเนี่ย มันเริ่มเห็นองค์ประกอบของการชะลอตัวแต่ไม่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจ้างงานเนี่ยก็เริ่มลดลงมาบ้างนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ลงมาเยอะมากๆอย่างมีนัยยะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าโดยองค์รวมทางด้านภาคอุตสาหกรรมการจ้างงานเริ่มอ่อนตัวลงมาบ้างเล็กน้อย สิ่งที่ตอบรับในช่วงสั้นๆตอนนี้ในช่วงประมาณ 4-5 วันเนี่ยเราจะเห็น Dollar Index เหวี่ยงตัวกลับขึ้น เราดูสไลด์ถัดไปนะครับเพื่อจะชี้ให้เห็นว่าราคาทองคำเนี่ยทำอะไรอยู่ในช่วงประมาณ 2 สัปดาห์นี้ อันนี้เป็นกราฟระยะสั้นนะฮะซึ่งที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยก็คือกราฟรายชั่วโมงเพื่อให้เห็นว่า ระยะสั้นๆเนี่ย ท่านจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็ตอบรับในเชิงค่อนข้างจะเป็น sideway down ในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็มีบางช่วงที่ลงไปทำต่ำสุดบริเวณ 3,280 เหรียญ และตอนนี้ก็ดีดกลับขึ้นมา เอาเป็นว่าโดยองค์รวมเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทองคำเนี่ย มีแนวรับสำคัญที่ 3,300 เหรียญซึ่งมีการทดสอบตรงนี้หลายครั้งหลายคราแล้วก็เด้งขึ้นมาณขณะนี้ก็เด้งขึ้นไปใกล้จะทดสอบ บริเวณแนวต้านระยะสั้นที่ 3350 เดี๋ยวเราดูกราฟถัดไปเราจะให้กราฟในระยะยาวขึ้นของทองคำหรือเปล่าครับอันนี้เป็น daily graph ถ้าเราดูยาวขึ้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าภาพของราคาทองคำในกราฟเนี่ย มันเคลื่อนตัวลักษณะของ sideway นะครับก็คือในกรอบระหว่าง 3,300 เหรียญถึง 3,350 เหรียญ ซึ่งแน่นอนถ้าราคาทะลุ 3,350 ขึ้นไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำกลับเข้าสู่ขาขึ้นได้ แต่จะเห็นได้ว่ากรอบตรงนี้ที่ผมพูดเนี่ยเป็นอย่างนี้มาประมาณสัก 2 อาทิตย์ได้แล้ว มีบางช่วงที่หลุดลงไปข้างล่างแต่หลุดเดี๋ยวเดียวก็กลับขึ้นมาได้ หรือโดยภาพหลักๆก็เรียกว่า ทองคำยังสะสมพลังอยู่ที่บริเวณ 3,300 เหรียญถึง 3,350 ซึ่ง ตรงนี้ทรงไม่เสีย แล้วบางคนก็บอกว่าในเชิงของเทคนิคเนี่ยทางเขาเรียกว่าเป็น pattern ของกราฟเนี่ยก็เป็นลักษณะ ascending triangle นะฮะก็ต้องมองกันซึ่ง ต้องวาดรูปให้ดูอีกที อันนี้เราดูกลับมาในสไลด์ถัดไปที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับ Dollar Index นะครับ อันนี้เป็น Dollar Index ในระยะสั้นๆ สั้นในที่นี้หมายความว่าเป็นกราฟรายวันนะครับ รายวันรายชั่วโมงครับ1 hour ก็จะเห็นได้ว่าในช่วง 4 วันมานี้เนี่ย Dollar Index ดีดกลับขึ้นมาก็คือรับข่าว 2 เรื่อง คือเรื่องของ ที่ทรัมป์ประกาศเรียก กำหนดภาษีตามใจชอบกับประเทศต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็ 2 รับข่าวเรื่องสงครามจบและ 3 ก็คือ One Big Beautiful Bills ซึ่งตรงนี้ ทำให้ ดอลลาร์แข็งค่าขึ้น นะฮะแต่ว่าก็จะเห็นได้ว่าแข็งค่าก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเราดูกราฟในระยะยาว อันนี้เป็นระยะสั้นมากนะครับ คือ 1 ชั่วโมง ถ้าเราดูกราฟแบบ weekly chart ก็จะเห็นได้ว่า แนวโน้มหลักๆของทองคำเนี่ย ในระยะกลางกับยาวยังเป็นขาลง หมายความว่าอ่อนค่า ยังอ่อนค่าอยู่ ซึ่งเราเห็นได้ว่า พอกราฟมันทะลุระดับ 99 Dollar Index นะฮะ ระดับที่ 99 จุดลงมาเนี่ย มันก็ลดลงมาโดยตลอด ณ ขณะนี้ที่เราคุยกันอยู่ประมาณ 97.8 บวกลบ นะฮะ ซึ่งยังถือว่ายังอยู่ใน all time low นะครับ เมื่อ 3 วันก่อนทำ all time low ที่ประมาณ 96.5 ตอนนี้ดีดขึ้นมาแต่ดีดขึ้นมาประมาณ 1 จุดนะฮะ ยังไม่เยอะ แต่พอเราขยายเป็นกราฟรายชั่วโมงก็ดูเหมือนเยอะนะฮะ แต่ว่าถ้าดูในระยะยาวๆแบบนี้ เราก็จะเห็นได้ว่าเทรนด์ของดอลลาร์ใน ระยะกลางกับระยะยาวเป็นแนวโน้มขาลง ซึ่งแน่นอนถ้าเราเชื่อกราฟแบบนี้ เดี๋ยวเราจะวิเคราะห์กันต่อนะฮะในหลายๆประเด็นที่มาวิเคราะห์กันว่าทองมันมีโอกาสที่จะลงได้ลึกไหม ก็จะตอบได้ว่าถ้าดอลลาร์เนี่ย มันเป็นแนวโน้มขาลง ทองคำมันน่าจะยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น นะครับ เพราะว่าเราทราบกันดีว่าทองคำกับดอลลาร์นั้น เป็นคนละทิศทางกัน ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็อ่อนลงมาแล้วประมาณ 11% เศษๆบวกลบนะครับ ในขณะที่เงินบาทเนี่ยแข็งลงมาประมาณ 5% เศษๆเกือบ 6 นะครับ ก็หมายความว่าเราแข็งเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นสัดส่วน ตามที่ดอลลาร์อ่อน นะฮะไม่ได้เป็นสัดส่วน ดังนั้นเมื่อไม่ได้เป็นสัดส่วนแบบนั้น ก็จะทำให้ราคาทองของไทยอย่างไรก็ตามจะเคลื่อน ตามการเคลื่อนไหวของทองตลาดโลก หมายความว่าถ้าทองตลาดโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น ทองไทยก็จะสูงขึ้นเหมือนกัน แต่อาจจะช้ากว่ากันประมาณ 2-3% ตามที่เราได้เคยวิเคราะห์กันมาตลอดครับคุณกีตาร์ครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าดูประเด็นเรื่องของ Dollar Index นะคะในวันนี้เนี่ยเราก็ยังเห็น Dollar Index อยู่ในทิศทางของการปรับขึ้นนะคะ มีโทนที่แข็งค่า แต่ว่าทองก็ขึ้นเหมือนกันนะคะ ปรากฏการณ์นี้คุณหมอมองยังไงคะ
เป็นปรากฏการณ์ที่ชั่วคราวเอง ซึ่งเราจะเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ เป็นครั้งคราว แต่มักจะเป็นสั้นๆ เช่น 2-3 วันแล้วก็กลับทิศมาเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นสภาวะตรงนี้ที่ฝืนกันอยู่เนี่ย มัน ถ้าจะให้ประเมินก็หมายความว่าการแข่งค่าของ ทรัพย์สินอันใดอันหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นตัวหลอก ซึ่งณขณะนี้เราวิเคราะห์ว่าตัวดอลลาร์ที่ขึ้นเนี่ย เป็นแค่ตัวหลอกระยะสั้นๆเท่านั้นเองนะครับเพราะรับข่าวดีต่างๆอย่างที่ผมเรียนแล้ว
ค่ะ
ในทางกลับกันทองคำที่ดีดกลับขึ้นมาเนี่ย น่าจะเป็นตัวจริงมากกว่านะครับซึ่งเราก็จะเห็นได้หลายๆเรื่องนะครับทั้ง บิตคอยน์ก็ทำ all time high ขึ้นไป นะฮะทองคำอยู่ในช่วงของการสะสมพลังก็คงจะต้องค่อยๆไต่ขึ้นไปว่าทองคำเนี่ย มันจะมีคุณลักษณะของเขาอีกอย่างหนึ่งคือการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ย มักจะเคลื่อนตัวช้ากว่า ถ้าเทียบกับ บิตคอยน์เนี่ยเราจะช้ากว่าเขาหลายเท่าตัว นะครับแต่ว่านั่นก็หมายความว่าความเสี่ยงของการเหวี่ยงของราคาเนี่ยถ้าเทียบในอัตราส่วนแล้วอาจจะต่างกันถึง10เท่า นะครับ บิตคอยน์นั้นก็แน่นอนแกว่งมากเลย ทองมันแกว่งไม่มากแต่ว่ามันก็เหมาะสมสำหรับนักลงทุนที่ ไม่ต้องการความเสี่ยงมากมายนักนะครับฉะนั้น บิตคอยน์เนี่ยมันเหมาะกับคนที่รับความเสี่ยงได้ก็แล้วกันนะครับซึ่งแตกต่างกันตรงนี้ครับ
Follow the money.